ผมแจ็คแป๊บโฮอยากจะโดนอยากโดนช้อนแกงอยากโดนแทงแล้วไปโผล่โรงพยาบาลเฮ้ยเฮ้ยอยากคานในงานบวชปริตึงเข้ามา
สวัสดีนักเรียนชั้นป .4 ทุกคนนะครับ
กูสิเฮ้ยเฮ้ยอยากเป็นอัมพาตเฮ้ยอยากเลือดสาดเข้ามาปาดกูหน่อยดิ
มาพบกับคลิปสุดท้ายของสุดสัปดาห์กันแล้ว
กูในไอซียูใครเก่าเข้ามาวัดกูดิใครเก่าเข้ามาวัดกูอยากหลับแบบไม่ตื่นว่ะเฮ้ยอยากหลับ
พร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง
กูเฮ้ยสำลีเข้ามาซับกู เข้ามาจัดกูหน่อยดิ
ใครพร้อมส่งเสียงให้ครูฟังหน่อยแล้ว
กูหน่อยดิเฮ้ยเข้ามาจัดกูหน่อยดิอยากโดนช้อนแกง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  อยากโดนช้อนแกง
พร้อมไหมครับ
จัดปาโพ
มีใครอยากโดนช่องแกงบ้างไหม
อยากโดนช้อนแกงว่ะ
โอเค โอเค ทุกคนน่าจะพร้อมแล้วนะครับผม
จัดปาโพ
วันนี้นะครับวันสุดสัปดาห์ของเรานะครับ เป็นคลิปที่ 5 แล้วดูซิว่าวันนี้ครูจะมาสอนเรื่องอะไรนะครับโอเค เรามาเข้าเนื้อหากันเลยดีกว่า คณิตศาสตร์ของเรานะครับ เราเมื่อวานเราทำเรื่องอะไรกันไป จำได้ไหมนะ เราเหมือนเมื่อวานเราก็ยังอยู่ในเรื่องของการหาค่าของตัวแปรถูกไหมครับ แต่วันนี้จะพิเศษนิดนึงนะครับ วันนี้เราจะมีตารางให้นักเรียนนี่มีตารางให้เลยนะครับ และเราจะมาใส่ค่ากัน มีตารางมาให้แล้วเราซิว่านักเรียนจะใส่กันถูกไหมว่าค่าตัวเลขที่หายไปนั้นคือเลขอะไรเริ่มต้นนะครับ อันแรกเลยช่องแรกทำที่หลักหน่วยก่อนนะครับ1บวกอะไรเป็น4ทุกคนตอบครูได้แน่นอนบวกอะไรครับ1บวกอะไรเป็น4ตอบว่าเลขอะไรลูกเลขอะไรลูกเลขอะไรครับเลข3นั่นเองเรียบร้อยง่ายเลยต่อไป9บวกกับอะไรแล้วได้เป็น9เหมือนเดิม9บวกเลขอะไรครับได้เป็น9เหมือนเดิม9บวกเลข0นั่นเองต่อไป8บวกอะไรแล้วได้เลข5มีไหมล่ะ8มันมีค่ามากกว่า5อยู่แล้วใช่ไหมและ8มันบวกอะไรแล้วเป็นเลข5ล่ะแสดงว่ามันต้องเกิน10แน่ๆเลยแสดงว่าต้องลงท้ายถ้าเกิดเลขเนี่ยคำตอบมันน้อยกว่าเลขที่เราบวกอยู่ให้หนูบวกทบไปเลยก็คือเป็นเลข15แบบนี้เลย8บวกอะไรเป็น15ครับ8บวกลูก8บวก9 10 11 12 13 14 15นับไปได้เท่าไหร่ลูกได้เป็น7ครั้ง ได้บวก7 8บวก7เป็น15นะครับเราเลยใส่5แล้วเราทดอะไรลูกทด1ต่อไป5บวก1นะครับ5ทด1ก็เป็น6แล้ว6บวกอะไรแล้วลงท้ายด้วย2 6เนี่ยมันมากกว่า2อยู่แล้วใช่ไหมครับแสดงว่ามันต้องเป็น10อะไรนั่นเองเป็น12นั่นเองแสดงว่าหนูก็ต้องหาว่า6บวกอะไรแล้วเป็น12ซึ่งนั่นก็คือเลขอะไรครับเลข6นั่นเอง6บวก5เห็นไหม6บวก5เป็น11ทด1เป็น12ก็ใส่2และทด1ต่อไปครับ6บวกกับอะไรล่ะช่องนี้เป็นฟรีสไตล์หนูจะใส่เลขอะไรไปก็ได้ซึ่งหนูอยากใส่เลขอะไรดีหนูใส่เลขอะไรก็ได้เช่นเลข2 6บวก2เป็น8ทด1ก็เป็น9โอเค ต่อไป9บวก1ก็เป็น10ใส่0และทด1 3ทด1เป็น4 4 4บวกอะไรเป็น 9 ก็ต้องเติมเลขอะไรครับเลข 5 ถูกไหมครับเพราะอย่าลืมตัวทดด้วยเนาะ3ทด1เป็น 4 แล้วก็บวกกับ 5 ก็เลยเป็น 9 เรียบร้อยเราสามารถเติมตัวเลขได้ครบทุกช่องที่หายไปแล้วโอเค เรามาดูข้อต่อไปกันมาข้อต่อไปข้อที่2นะครับเราจะใส่เลขอะไรให้เขาดีข้อที่2เราดูเลยเริ่มต้นนะครับเลข7 7บวกอะไรเป็น 7 แน่นอนตรงนี้เติมเลข0หลักหน่วยเติมเลข0ต่อไปหลัก10 4บวกอะไรเป็น 6 แน่นอนเติมเลข2ง่ายต่อไปหลักร้อย2บวก2เป็น4ต่อไปหลักพันครับ6บวกอะไรเป็น 1 ซึ่ง 6 มันมากกว่า 1 อยู่แล้วใช่ไหมลูกแสดงว่าให้มันไปหาที่เลข11 6บวกอะไรเป็น11ลูกบวก5หนูก็ใส่5ไปเลย6บวก5เป็น11ก็ใส่1และทด1 2ทดอีก1เป็นทด1ตรงนี้เป็น3 3บวกอะไรลงท้ายด้วย1มีไหมไม่มีแสดงว่าเราก็บวกให้เป็นถึงเลขอะไรเลยครับ เลข11เลย3บวกอะไรเป็น11หนูคิดดูนะ3บวกอะไร11ก็เป็น3บวกอะไรครับบวกเลข8นั่นเองจริงไหมนะ8บวก2เป็น10ทด1เป็น11จริงเลขหลักหน่วยตรงเป๊ะเลยใส่1และทด1 1ทดอีก1เป็น2 2บวกอะไรแล้วเป็น6ก็บวกอะไรครับบวก4และหลักสุดท้ายแล้ว1บวกอะไรเป็น9ก็ตอบได้บวกอะไรครับบวก8นั่นเองเรียบร้อยเราก็ตอบเติมตัวเลขได้ครบทุกช่องที่เว้นไว้แล้วเรียบร้อยโอเค หมดหรือยังต่อไปข้อที่3เป็นการลบบ้าง รู้สิ เขาถามว่า5ลบอะไรเป็น7เอาละ5ลบอะไรเป็น7มีไหมนะ มีไหมแสดงว่าตรงนี้มันต้องเป็นเลขอะไรแน่ๆเป็นเลขอะไรครับ10อะไร5ลบอะไรเป็น7มันควรเป็นเลข10อะไรครับ12ใช่ไหมแต่มันเติมได้เลยไหมเลข12เติมอย่างนี้ได้ไหมในหลักเดียวกันเติมได้ไหมไม่ได้เนาะมันเป็นเลขโดดต้องเติมแค่เลขเดียวหนูเติม12แบบนี้ไม่ได้แสดงว่าเดิมตรงนี้น่ะมันต้องเป็นเลขอะไรอยู่ เดิมตรงนี้ต้องเป็นเลขอะไรอยู่ครับต้องเป็นเลข2อยู่ใช่ไหมแล้วเราค่อยไปยืมหลักด้านอะไรด้านหน้าจาก5ยืมมาก็เหลืออะไรเหลือ4ถูกปะครับแล้วตรงนี้ก็ต้องเป็นอะไรครับยืมมาทีละ10จากเดิมเป็น2ก็เลยกลายเป็น10อะไร12ใช่ไหมครับ12ลบ5เลยเหลืออะไร12ลบ5เลยเหลือ7เนี่ยถูกต้องต่อไป4ลบ4เหลือเป็น0ต่อไป9ลบอะไรเป็น6แน่นอน9ลบอะไรเป็น6ล่ะ แสดงว่าถ้าเราอยากรู้หนูเอา9ไปบวกกับ6เลยถ้าอยากรู้ว่า9ลบอะไรเป็น6เอา9บวก6ครับ9บวก6ได้เป็นเท่าไหร่ครับ10อะไร15แสดงว่าตรงนี้ต้องถูกยืมมาแน่ๆเลยมันถึงเป็น15เดิมมันน่าจะมีอยู่แค่5ถูกไหมครับแต่มันลบกันไม่ได้5ลบ9ไม่ได้ก็เลยยืมตัวหน้าจาก4เหลือเป็น3ยืมมาทีละ10ก็เลยกลายเป็น10อะไรครับ เดิมมีอยู่5แล้วยืมอีก10ก็กลายเป็น15ซึ่ง15ลบ9ก็เหลือเป็น6โอเคถูกต้องต่อไป3ลบกับอะไรเหลือ2ก็แสดงว่า3ลบ1เหลือ2ต่อไปครับหลักต่อไป8ลบ6เหลือเป็น2ต่อไป3 3ลบอะไรเป็น9ถ้าหนูอยากรู้หนูเอา3บวก9ครับ9บวก3เป็น10อะไรลูก12ใช่ไหม9บวก3เป็น12 แต่เราไม่สามารถใส่เลข12ได้ในช่องเดียวเพราะเลขในช่องต้องใส่ได้แค่เลขตัวเดียวเท่านั้นแสดงว่าไปยืมหลักหน้ามาเดิมมีแค่เลข2อยู่และไปยืมหลักหน้ามา7ถูกยืมเหลือ6ยืมมาทีละ10ก็เลยกลายเป็น12นั่นเองเดิมมีอยู่2ยืมมาอีก10ก็เลยกลายเป็น12 12ลบ3ก็เหลือเป็นอะไรครับ12ลบ3ก็เหลือเป็น9และสุดท้ายหลักสุดท้าย6ลบอะไรไม่รู้เหลือ3อันนี้ก็เติมเลยว่า6ลบอะไรครับ6ลบ3เรียบร้อยเราก็สามารถเติมได้ทุกช่องแล้วเห็นไหมครับมันค่อนข้างยากนิดนึงเนาะมันเป็นการลบเดี๋ยวให้นักเรียนค่อยๆฝึกทำและกันครูเข้าใจว่ามันยากเนาะเรื่องนี้ยากนิดนึงนะลูก ค่อยๆดูแล้วกันต่อไปข้อต่อไปคือข้อที่4เดี๋ยวมาทำพร้อมกันนะครับ9ลบอะไรเหลือ8แน่นอนอันนี้ทำหลักหน่วยก่อนเนาะ9ลบอะไรครับ9ลบ1ได้แล้วตัวหลังได้แล้ว9ลบ1เหลือ8ต่อไป0ลบอะไรเหลือ2มันลบกันไม่ได้ใช่ไหมครับต้องยืมอันนึงถูกยืมมาเป็น0อันนี้ยืมมา ได้เป็น10 10ลบ2เหลือเป็น8ต่อไป0ลบอะไรได้0ก็แน่นอนก็ต้องเป็น0ลบ0นั่นเองต่อไปครับ6ลบอะไรเหลือ0ก็ต้องเป็น6ลบ6แน่ๆต่อไปอันนี้เป็นช่องอะไรเนี่ย อันนี้นะครับ อันนี้เป็นช่องฟรีสไตล์ไหมน่าจะฟรีสไตล์เติมเลขอะไรก็ได้สมมติครูเติมแต่ขอให้มากกว่า0ดีกว่าครูเติมเลข3 3ลบ0ก็เหลือเป็น3และอันนี้8ลบอะไรเป็น7ก็เหลือลบ1ก็เหลือ7และสุดท้าย2นี่ไม่มีตัวมาลบด้วย เดี๋ยวนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเลขใช่ไหม อันนี้ขอแก้นิดนึงนะลูกอันนี้มันหายไปมันต้องลบใช่มันไม่ใช่การบวกมันจะดึงลงมาเลยไม่ได้ นะครับแป๊บนึงนะครับลบตรงนี้นิดนึง8ลบอะไรเหลือ7นะครับลองดูซิว่า8ลบอะไรเหลือ7แสดงว่าเลขตรงนี้มันต้องมากกว่าแน่ๆเลยอันนี้ค่อนข้างยากนะครับดูครูทำนะ ช่องนี้เป็นเลขอะไรไม่รู้แต่ครูจะเอาเลขที่เนี่ย อันนี้ควรเป็นเลขอะไรในช่องนี้เพราะมันต้องยืมเดิมตรงนี้นะต้องมีเลขอยู่แล้ว แต่มันยืมนะครับ มันเป็นการลบนะลูก ซึ่งอันนี้โจทย์น่าจะผิดนะเพราะว่าเดิมมันต้องมีเลขอยู่ตรงนี้อยู่แล้วใช่มันจะไม่หายไปเลย อันนี้โจทย์น่าจะผิดนะครับโอเค อันนี้ไม่ต้องทำต่อนะครับทำเท่านี้พอโจทย์น่าจะผิดพลาดตรงนี้ลูกเดิมมันต้องมีเลขครูงั้นครูให้เลขแล้วกันเนาะ อ๋อไว้เติมขอโทษ ครูงงอะไรเนี่ยอันนี้ก็ไว้เติมอ๋อขอโทษถูกแล้วลูกที่ทำถูกแล้วลูกขอแก้นิดนึงเนาะขอแก้ผิดพลาดนิดนึงขออภัยครับ อันนี้เหมือนเดิมลูกอันนี้ตอบเหมือนเดิม8ลบอะไรหรือ7ก็ตอบเป็นเลขอะไรครับเลข1และข้างบนนี้ก็ใส่เลขอะไรอะไรลบ2เหลือ2ก็ใส่เลข4ขออภัยครูงงอะไรไม่รู้เนี่ยโอเคเรียบร้อยนะครับใส่ให้ครบทุกช่องโอเคเนาะโอเควันนี้นะครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะนักเรียนไปฝึกลองทำลองไปดูซิว่าแต่ละช่องต้องหาเลขอะไรใส่เนาะโอเควันนี้จบเพียงเท่านี้นะครับเจอกันอีกทีในคลิปของสัปดาห์หน้านะครับตั้งใจเรียนกันทุกคนนะครับรักษาสุขภาพด้วยนะโอเควันนี้นะครับลาไปก่อนนะครับบ๊ายบา ดูแลตัวเองกันดีๆด้วยนะ